ในโลกของการบินทางทหารความเร็วของเครื่องบินขับไล่ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของการหลบหลีกการโจมตีจากข้าศึก แต่ยังเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงขีดความสามารถของเทคโนโลยีการบินที่พัฒนาขึ้นในแต่ละยุคสมัย ด้วยความเร็วที่สูงมากทำให้เครื่องบินเหล่านี้สามารถครองอากาศได้ในทุกสถานการณ์และสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินหรือการสอดแนมในระดับความสูงที่น่าทึ่ง เครื่องบินขับไล่ที่เร็วที่สุดในโลกนั้นไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินที่มีความเร็วสูง แต่ยังเป็นเครื่องบินที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีสุดล้ำเช่นระบบสเตลที่ช่วยลดการถูกตรวจจับ ระบบเรดาร์ขั้นสูงที่ช่วยในการติดตามเป้าหมายรวมไปถึงการออกแบบที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการต่อสู้ ในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสำรวจ 10 อันดับเครื่องบินขับไล่ที่เร็วที่สุดในโลก ซึ่งบางลำสามารถทำความเร็วได้สูงกว่าม็อก 3 หรือ 3,494 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทำให้เครื่องบินเหล่านี้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยอมรับว่าเหนือชั้นในด้านความเร็วรวมถึงความสามารถในการปฏิบัติภารกิจ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราเริ่มต้นกันที่ อันดับที่ 10 JAS 39 Gripen คือเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาโดยบริษัทซาบเพื่อทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าอย่างวิกเกนและเครื่องบินดราเคนของสวีเดน มันถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง สามารถบำรุงรักษาได้ง่าย ซึ่งมีต้นทุนสำหรับการออกปฏิบัติการต่ำ JAS 39 Gripen สามารถทำความเร็วสูงสุดถึง 2,204 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีเพดานบินสูงสุด 16,000 เมตร ใช้เครื่องยนต์ของ Volvo RM12 ที่ให้แรงขับ 18,100 ปอนด์พร้อมระบบ Afterburner ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยในการเพิ่มแรงขับในเครื่องยนต์ของเครื่องบิน ตัวเครื่องจะมีขนาดกระทัดรัดทำให้สามารถใช้งานได้ในพื้นที่ที่จำกัด เครื่องบินลำนี้สามารถทำภารกิจได้หลากหลายอย่างเช่นการสู้รบกลางอากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน และการลาดตระเวนเป็นต้น JAS 39 Gripen จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีปีกเดลต้าผสมขนาด และระบบควบคุมการบิน Fly-by-Wire ที่ช่วยให้การควบคุมมีความแม่นยำ และยังสามารถขึ้นลงในสนามบินขนาดเล็กได้ ส่วนในประเทศไทยของเรานั้นเครื่องบินขับไล่กริพเพนเข้าประจำการในกองทัพอากาศตั้งแต่ปี 2011 ด้วยรุ่น JAS 39C/D จำนวน 12 ลำพร้อมด้วยการติดตั้งระบบลิงก์ทีสำหรับการสื่อสารกับระบบเรดาร์ซาบ Erieye ซึ่งช่วยสร้างเครือข่ายป้องกันทางอากาศที่ทันสมัยให้กับประเทศที่ครอบครองเครื่องบินขับไล่ชนิดนี้ได้เป็นอย่างดี อันดับที่ 9 Dassault Rafale เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่พัฒนาโดยบริษัท Dassault Aviation เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของกองทัพฝรั่งเศส ที่ต้องการเครื่องบินที่สามารถปฏิบัติภารกิจหลากหลายได้เช่นการครองอากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน การลาดตระเวนและการปฏิบัติการทางทะเล เครื่องบินลำนี้มีสมรรถนะเยี่ยมด้วยความเร็วสูงถึง 2,223 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินที่เพดานบินสูงสุด 15,240 เมตร โดยมีระยะปฏิบัติการ 1,850 กิโลเมตร ซึ่งสามารถขยายได้ถึง 3,700 กิโลเมตร เมื่อใช้งานถังเชื้อเพลิงเสริมติดตั้งเข้าไป ราฟาลใช้เครื่องยนต์คู่ของ Snecma M88-2 ที่ให้แรงขับรวม 34,000 ปอนด์และสร้างจากวัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแข็งแรง ติดตั้งระบบเรดาร์ AESA รุ่น RBE2 และมีระบบเซ็นเซอร์ล้ำสมัยที่ช่วยให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายในทุกสภาพอากาศโดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ทำให้ช่วยลดโอกาสในการถูกตรวจจับจากฝ่ายศัตรู เครื่องบินขับไล่ลำนี้ยังรองรับอาวุธได้หลากหลายเช่นขีปนาวุธมีทีเออร์ มิค่า ระเบิด AASM และระเบิด Exocet รวมถึงปืนใหญ่ GIAT ขนาด 30 มิลลิเมตร ปัจจุบันเครื่องบินขับไล่ราฟาลเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศและกองทัพเรือฝรั่งเศส ซึ่งยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศเช่นอินเดีย กาตาร์และอียิปต์เป็นต้น อันดับที่ 8 Dassault Mirage 2000 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาโดย Dassault Aviation ของฝรั่งเศส ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อจากเครื่องบินตระกูลมิลาดรุ่นเก่า เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูงและบำรุงรักษาได้ง่ายเหมาะสมกับภารกิจที่หลากหลายทั้งการครองอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน มิลาด 2000 ใช้เครื่องยนต์ของ Snecma M53-P2 ที่ให้กำลังขับ 21,400 ปอนด์ ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุด 2,336 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินที่เพดานสูง 17,060 เมตร มีระยะปฏิบัติการ 1,550 กิโลเมตร และสามารถเพิ่มระยะได้ด้วยถังเชื้อเพลิงเสริมที่ติดตั้งใต้ปีก ด้านเทคโนโลยี มิลาด 2000 ใช้เรดาร์แบบดอปเลอร์รุ่น RDM และ RDI สำหรับตรวจจับเป้าหมายในทุกสภาพอากาศ รวมถึงระบบควบคุมการยิงที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำและระบบควบคุมการบิน Fly-by-Wire เพื่อเพิ่มความเสถียรและความคล่องตัวในการควบคุม ปัจจุบันเครื่องบินขับไล่มิลาด 2000 ยังได้รับการใช้งานจากกองทัพอากาศฝรั่งเศสและหลายประเทศเช่นอินเดีย กรีซ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และไต้หวัน ด้วยความสามารถที่หลากหลายและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมมันจึงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จและยังถูกใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 7 General Dynamics F-16 Fighting Falcon เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ออกแบบให้มีขนาดเล็กและคล่องตัวสูงที่เหมาะสำหรับทั้งภารกิจการโจมตีภาคพื้นดินและการครองอากาศ มันถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท General Dynamics ซึ่งปัจจุบันคือ Lockheed Martin สำหรับกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ประมาณ 2,414 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีเพดานบินสูงถึง 15,240 เมตร เครื่องบินรุ่นนี้มีระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire ที่ช่วยให้การบินมีความเสถียรและตอบสนองได้ดีแม้ในสถานการณ์ซับซ้อน F-16 ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 หรือ General Electric F110 ที่ให้แรงขับสูงถึง 27,000 ปอนด์และติดตั้งเรดาร์ AN/APG-68 สำหรับตรวจจับและติดตามเป้าหมายในทุกสภาพอากาศ เครื่องบินขับไล่ลำนี้ยังสามารถทำภารกิจได้หลากหลายตั้งแต่การครองอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวนไปจนถึงการสนับสนุนต่างๆ ด้วยความสามารถที่หลากหลายและราคาที่เข้าถึงได้ง่าย จึงทำให้ F-16 ได้รับความนิยมในหลายประเทศทั่วโลก และยังได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นในหลายรุ่นเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ และภารกิจที่ซับซ้อนมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 6 F-22 Raptor เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ของสหรัฐอเมริกาที่ออกแบบมาเพื่อภารกิจป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาในพื้นที่ทางอากาศที่ต้องการควบคุม และด้วยความเร็วประมาณ 2,450 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงทำให้ F-22 Raptor มีสมรรถนะที่โดดเด่นในการหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ การมีเทคโนโลยี stealth และการออกแบบที่ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ช่วยให้ F-22 Raptor สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาความเหนือกว่าบนท้องฟ้า F-22 ติดตั้งเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F119-PW100 ซึ่งให้แรงขับถึง 35,000 ปอนด์ต่อเครื่อง และสามารถบินที่ความเร็วประมาณ 1,837.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยไม่ต้องใช้ระบบหลังการเผาไหม้ ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในระยะยาวทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วสูงได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่กินเชื้อเพลิงมากจนเกินไป F-22 Raptor ยังติดตั้งระบบเรดาร์ AN/APG-77 AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลและแม่นยำรวมถึงมีระบบ IRST สำหรับการติดตามเป้าหมายที่ไม่ใช้คลื่นเรดาร์ ในส่วนของอาวุธที่ติดตั้งจะมีขีปนาวุธ AIM 120 AMRAAM AIM 9 Sidewinder และปืน M61A2 Vulcan ขนาด 20 มิลลิเมตรที่ซ่อนอยู่ภายในเครื่องบินเพื่อไม่ให้มีผลกระทบกับการ stealth โดยเครื่องบินลำนี้ยังมาพร้อมกับระบบป้องกันภัยที่ทันสมัยเช่นระบบเตือนภัยจากขีปนาวุธและระบบต่อสู้ทางอิเล็กทรอนิกส์แบบ ECM ที่ช่วยให้นักบินสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีจากศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถึงแม้ว่าการผลิต F-22 Raptor จะมีต้นทุนที่สูงและมีจำนวนเครื่องบินที่จำกัดแต่มันยังคงมีบทบาทสำคัญในการรักษาความเหนือกว่าบนท้องฟ้าของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกามาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 5 Grumman F-14 Tomcat เป็นเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรือสหรัฐ ซึ่งโดดเด่นด้วยปีกที่สามารถปรับมุมได้ที่ช่วยเพิ่มความคล่องตัวและประสิทธิภาพในการทำความเร็ว F-14 Tomcat จะสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ประมาณ 2,485 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งใช้เครื่องยนต์ของ Pratt & Whitney TF30 หรือ F110 PW400 เครื่องบินรุ่นนี้จะมีความสามารถทั้งการป้องกันและโจมตีทางอากาศด้วยระบบเรดาร์ AN/AWG-9 ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้ถึง 24 เป้าพร้อมกัน และสามารถติดตั้งอาวุธไฮเทคเช่นขีปนาวุธ AIM-54 Phoenix ที่ยิงได้ไกลถึง 200 กิโลเมตร รวมถึงมีปืนใหญ่ M61 Vulcan ขนาด 20 มิลลิเมตรสำหรับการโจมตีระยะประชิด ย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็น F-14 มีบทบาทสำคัญในการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากโซเวียตและภารกิจป้องกันภัยทางอากาศในสถานการณ์ที่ท้าทาย ถึงแม้ว่าปัจจุบัน F-14 Tomcat จะปลดประจำการจากกองทัพสหรัฐไปเมื่อปี 2006 แต่ด้วยประสิทธิภาพและบทบาทที่สำคัญในภารกิจที่หลากหลายทำให้ F-14 ยังคงเป็นตำนานในประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือสหรัฐมาจนทุกวันนี้ อันดับที่ 4 Eurofighter Typhoon เป็นเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาร่วมกันระหว่างสหราชอาณาจักร เยอรมนี อิตาลี และสเปน เริ่มต้นพัฒนาขึ้นเมื่อปี 1980 และใช้งานจริงในปี 2003 เป็นต้นมา เครื่องบินลำนี้มันถูกออกแบบเพื่อใช้ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ภารกิจที่ต้องการความคล่องตัวสูง และสามารถออกปฏิบัติภารกิจได้ทุกสภาพอากาศ Eurofighter Typhoon มีความเร็วสูงถึง 2,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ EJ 200 ที่ให้พลังงานสูง สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายประเภทยกตัวอย่างเช่น AIM 120 AMRAAM และอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้อย่าง IRIS-T เป็นต้น ตัวเครื่องจะติดตั้งระบบเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำจากระยะไกล ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในภารกิจโจมตีและป้องกันภัยได้เป็นอย่างดี เครื่องบินชนิดนี้จะมีคุณสมบัติทางสเตลท์ในบางส่วนเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ทำให้เหมาะกับการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เสี่ยงสูง ปัจจุบันกองทัพอากาศในหลายประเทศอย่างสหราชอาณาจักร เยอรมนี อิตาลี และสเปนได้ใช้งาน Eurofighter Typhoon อย่างแพร่หลายและยังส่งออกไปยังประเทศต่างๆ เช่นซาอุดีอาระเบียและคูเวต ซึ่งช่วยพิสูจน์ศักยภาพในภารกิจที่หลากหลายและท้าทายมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ 3 ซูครอยซู 27 Flanker เป็นเครื่องบินขับไล่รัสเซียที่พัฒนาขึ้นในปลายยุค 1970 เพื่อต่อกรกับ F-15 ของสหรัฐอเมริกา มันโดดเด่นด้วยความคล่องตัวสูงเหมาะสำหรับการสู้ระยะประชิดแบบ dogfighting และมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งได้มีการออกแบบปีกให้มีรูปทรงเดลต้าครับที่มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมผสมกับลักษณะการบินที่มีความสามารถในการควบคุมที่ดีในสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงด้านความเร็วหรือมุมบินที่รุนแรง ปัจจุบันซู 27 รองรับการติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภทเช่นขีปนาวุธ R27 R77 R73 และปืนใหญ่ 30 มิลลิเมตร ซูครอยซู 27 Flanker มีระยะปฏิบัติการที่ไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยครั้งซึ่งเหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนหรือป้องกันภัยบนท้องฟ้าในพื้นที่ห่างไกลและยังมีโครงสร้างที่แข็งแรงทนทานต่อการบินในทุกสภาวะอากาศ ปัจจุบันซู 27 ยังถูกพัฒนาต่อในรุ่นซู 30 ซู 33 และซู 35 ซึ่งได้มีการปรับปรุงสมรรถนะด้านอาวุธและระบบอิเล็กทรอนิกส์จึงทำให้ซู 27 ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศทั่วโลก อันดับที่ 2 McDonnell Douglas F-15 Strike Eagle เป็นเครื่องบินขับไล่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินและรองรับภารกิจที่หลากหลาย F-15 Strike Eagle มันสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ประมาณ 2,655 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้รวดเร็วและหลบเลี่ยงการโจมตีจากศัตรูได้เป็นอย่างดี เครื่องบินรุ่นนี้สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายสำหรับใช้โจมตีฐานทัพ ทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์หรือสนับสนุนทหารภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ F-15 Strike Eagle ติดตั้งเรดาร์ APG-70 ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งช่วยให้เครื่องบินสามารถทำภารกิจได้ในทุกสภาพแวดล้อมและโจมตีได้แม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยทำให้สามารถควบคุมและตอบสนองต่อสถานการณ์ในสนามรบได้รวดเร็วด้วยการออกแบบที่รองรับการใช้งานหลากหลายและความสามารถในการบรรทุกอาวุธหลายประเภทจึงทำให้ F-15 Strike Eagle กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีบทบาทสำคัญและได้รับการยอมรับในหลายกองทัพอากาศทั่วโลกมาจนทุกวันนี้ และก็มาถึงอันดับที่ 1 มิโคยันมิก 25 Foxbat เป็นเครื่องบินที่พัฒนาขึ้นในปลายทศวรรษ 1960 โดยสหภาพโซเวียต ซึ่งปัจจุบันคือประเทศรัสเซีย โดยมีจุดประสงค์ในการใช้เครื่องบินชนิดนี้เพื่อสกัดกั้นเครื่องบินข้าศึกที่มีความเร็วสูงเช่นเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินสอดแนมในช่วงสงครามเย็น มิก 25 Foxbat มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 3,494 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงทำให้มันสามารถไล่ล่าฝ่ายตรงข้ามหรือหลบหนีได้อย่างรวดเร็ว โครงสร้างของมิโคยันมิก 25 Foxbat ใช้วัสดุที่ทนทานต่อความร้อนจากการบินที่ความเร็วสูงเช่นโลหะผสมนิกเกิลและสเตนเลส ซึ่งช่วยให้เครื่องบินสามารถทนต่ออุณหภูมิสูงและแรงกดได้เป็นอย่างดี มิก 25 Foxbat จะติดตั้งขีปนาวุธและระบบเรดาร์ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายในระยะไกล รวมถึงยังมีความสามารถในการบินที่ความสูงมากกว่า 20,000 เมตรทำให้มันสามารถหลบหลีกจากระบบป้องกันของศัตรูได้ดีและสามารถสอดแนมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันถึงแม้จะมีเครื่องบินรุ่นใหม่ๆที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าทยอยเข้ามาประจำการแทนเครื่องบินชนิดนี้ในกองทัพรัสเซีย แต่มิโคยันมิก 25 Foxbat ก็ยังคงเป็นเครื่องบินที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์การบินทางทหารยุคสงครามเย็นและยังคงถูกพูดถึงในเรื่องความเร็วของมันมาจนถึงทุกวันนี้ ก่อนจบคลิป หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไม F-35 ของสหรัฐอเมริกา Su-57 ของรัสเซีย หรือแม้แต่ J-20 ของจีนทำไมไม่ติดอันดับในคลิปนี้ ปัจจุบันความเร็วสูงสุดไม่ใช่เป้าหมายหลักของเครื่องบินรบยุคใหม่เนื่องจากการพัฒนาเทคโนโลยีในด้านอื่นๆที่มีความสำคัญมากกว่าในการปฏิบัติภารกิจทางทหารในยุคนี้เช่นการลอบเร้นหรือการสเตลเป็นหลัก จึงทำให้เครื่องบินรบสมัยใหม่มุ่งเน้นที่ความสามารถในการซ่อนตัวจากเรดาร์เพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีรวมถึงความสามารถในการใช้อาวุธที่สามารถโจมตีได้จากระยะไกลที่มีความปลอดภัยมากขึ้น ในขณะที่เครื่องบินรบที่มีความเร็วสูงมากๆอย่างเช่นมิโคยันมิก 25 Foxbat หรือเครื่องบินไฮเปอร์โซนิกอาจเป็นคุณสมบัติที่ดีในบางสถานการณ์แต่ก็มีข้อจำกัดมากมายเช่นการใช้เชื้อเพลิงที่สิ้นเปลืองในระยะทางไกลหรือปัญหาความร้อนสูงจากการเสียดทานที่อาจทำให้เครื่องบินต้องการการออกแบบที่ซับซ้อนและมีต้นทุนการผลิตที่สูง ดังนั้นความเร็วสูงสุดในเครื่องบินรบสมัยใหม่จึงไม่ใช่ลำดับความสำคัญสูงสุดแต่จะเน้นที่ความสามารถในการปฏิบัติภารกิจต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า รับชมจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา